เห็นกันชัดๆพี่น้อง อยากปิดตาไหมพันไก่ เอา เอา อยากได้น้ำปิดตาไหมโอ้นั่นปิดตรงเด็กข้างบนน่ะ
เออ เออ
นี่โอ้โหสุดยอดเอ้ยจะได้ปิดตาจริงเด่น <laughs> ยาวๆครับวันนี้เผื่อเจอผึ้งหลวงพี่น้องเจออะไรก็เอาเจอต่อเจอผึ้งหลวงเจอเห็ดโคนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภายนอกก่อนเนาะดูภายนอกก่อนนี่ครับ โอ้สารโดยยาใบไม้ครับผมครับ ไอ้นี่ขอดูในรังหน่อย ยายังสดๆอยู่เลยพี่น้องจักไข่ยัง <laughs> พี่น้อง พานไก่พามาทางตันครับผม คิดว่าจะไปทะลุเป็นที่มาเมื่อเช้าได้ครับ <laughs> ทางตัน <laughs> อ๋อตันอีกแล้ว <laughs> ยังไงน่ะโอ้หนึ่งเราก็ปูดโอ้ตันจริง โอ้ยเอาแล้วเรากลับทางเก่าเถอะไม่ต้องสรรหาทางใหม่นะ เอ๊ะ มันเหลืออีกนิดเดียวนะน้อยน่ะจะถึงกันนี่น่ะ ไม่ถึงไงพี่น้อง <laughs> พี่น้องพานไก่โดนทรายดูดแล้วนะ เราจะไปดูต้นใหญ่เลยครับโอ้โห ต้นมันใหญ่ดีครับผม มาติดฝนอยู่กับพานไก่ก็กระท่อมในป่ายางนี่พี่น้อง <laughs> กลับบ้านบ่ทันครับผม สวัสดีครับพี่น้องพบกันเหมือนเช่นเคยครับในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งนะครับ ก็ออกมาอีกรอบครับพี่น้องมาตีผึ้งมิ้มรังที่เห็นไว้ตรงนั้นแหละนะครับ ก็มากับพานไก่เหมือนเดิมครับผมครับพานไก่กำลังขับรถตามมาครับ ก็ที่มารอบเช้าเรามาเห็นผึ้งมิ้มไว้ก็ก้อนั่นนะพี่พี่น้องเอ่อ บ้านผมเรียกกอโมกมันเนาะ เดี๋ยวพาไปดูครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกช่วงเช้าก็ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ตรงมุมบนขวามือนะครับผมครับสำหรับท่านที่ดูใน YouTube นะครับผมครับสามารถคลิกไปดูได้ครับผมครับ ก็มาเห็นผึ้งมิ้มไว้หัวน้ำตรงๆพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูกัน ก็จะตีกันเลยครับตีผึ้งมิ้มกันครับวันนี้แล้วก็จะพอตีเสร็จก็จะออกไปหาผึ้งหลวงกันต่อครับเมื่อเช้ามาเรา ต้องเอ่อต้องกลับไปก่อนเพราะว่าตอนเที่ยงมีนัดลูกค้าครับก็เลยมาอีกรอบนึงเป็นรอบสองเนาะรอบบ่ายครับผมครับนี่ผึ้งมิ้มก็ยังอยู่กับผมนึกว่าจะมารอบนี้หายซะแล้ว <laughs> ยังอยู่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับพี่น้อง นี่พานไก่กับผึ้งจะมาถึงครับจักไปยุดดูอาอยู่ตรงไหนดูครับนี่ ทีมงานเดิมของเราเลยแหละครับ ตีแวะตีมิมแป๊บเดียวครับผมเราก็จะไปกันต่อเลยครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวพามาดูผึ้งมิ้มเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนาะ นะครับพามาดูอีกทีครับผมครับ หัวน้ำตรงๆเลยพี่น้อง นี่ หัวน้ำค่อนข้างใหญ่ดีอยู่ครับผมรังไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่หัวน้ำนี่ตรงนี้ใช่ครับผม เอาละก็จะลุยกันเลยครับผมทำเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาผึ้งเออผึ้งหลวงกันต่อครับผมครับ ครับพี่น้องก็ใช้ธูปครับผม จุดธูปกันเลย หาที่บังลมแป๊บนึงครับ อู้ที่จริงใช้ดอกเดียวก็พอเลยเด้นี่ ลืมไป จุดสองดอกซะแล้ว ก็พวกผมใช้ถนัดใช้ทูบกันเลยครับสำหรับตีมิ้มนี่มันง่ายดีครับ เอาลุย
อ้า ควรดีนี่หว่า
อืม เอาละ เอ่อ
ควรมาทางนี้อีก
ทางไหนดี <laughs> เขาช่องไหนดี ก็ไม่อยากโดนครับไม่อยากประมาทเหมือนกันแหละถึงมิมก็เถอะ เออลมดันมาด้านนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมลงควันก่อน
เจ็บคือกันเด้อเนาะ
เออเดี๋ยวดัดดัดควันมันก่อนแล้วค่อยไปช่องนู้นครับ เออรังสวยแต่มั้งนี่โอ้มีน้ำไหมเนาะทำไม เคยเห็นฝั่งนี้เราไม่เห็นน้ำเลยนี่ไม่ไม่ปิดตาด้วย เป็นไงพันไก่ช่อง
น้ำไม่เห็นติดตาหรอ
นั่นดิรังก็ มีน้ำไหมนะ เกี่ยวไหมนี่ มีน้ำไหมเนาะเหมือนจะไม่มีจริงด้วยมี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 พันพันอย่าอย่าเพิ่งดึงคอนเดี๋ยวหัวน้ำเตกเห็นเห็นละเห็นละมีมี อืม เดี๋ยวเคลียร์กิ่งแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเห็นกันชัดเนาะพี่น้องโอ้โอ้โอ้
โอ้
มีเราคอนมัน ตัดคอนเลย เห็นกันชัดๆพี่น้อง
ก็สวยๆพอใช้ได้
เนาะก็พอมีน้ำแต่ไม่มากเนาะ
แต่ว่า มันไม่ปิดตานั่นแหละ
อืม ฝั่งนี้จะโดนควันยัง
ถ้าโดนทั้งสองแม่ปิดเลยครับตา
<laughs>
ตาคน
เออเนาะน่าลองเนาะเอ้าอยากปิดตาไหมพันไก่ เอ้า เอ้า อยากได้น้ำปิดตาไหมโอ้นั่นปิดตรงนี้ข้างบนน่ะ
เออ เออนี่
นี่โอ้โหสุดยอดเอ้ยมันจะได้ปิดตาจริงด้วย
<laughs>
<laughs> เขี่ยเลยครับล้มความเก็บแป๊บเดียวด้วยนี่ เอออู้อู้อู้บินชนหมวกอืม ยังไม่ค่อยเมาดีแต่ก็แค่นี้ก็พอมีมเนาะ ถ้าผึ้งหลวงยัง กล้าแล้วเนาะแหมมีมจะไปกลัวอะไร แต่ก็เจ็บไปกันด้วยเนาะ
หาว่าไปเด้อ
อ่ามีน้ำมีน้ำแต่รังยังไม่เต็มดี นี่ เรียบร้อยครับรังแรกของเราไปต่อกันเลยครับผม ยาวๆครับวันนี้เผื่อเจอผึ้งหลวงพี่น้องเจออะไรก็เอาเจอต่อเจอผึ้งหลวงเจอเห็ดโคนนะครับ มีอุปกรณ์มาหมดเลยครับ ไปไปกันต่อครับนี่แค่เริ่มต้นครับผม จากกระเด็กกระติกไงติ๊กน้ำแข็งนี่ เออ นี่ใส่ไปเลย แตกให้มันแตกอยู่นี่ นะครับเรียบร้อย <laughs> แตกให้มันแตกอยู่นี่แหละเพราะว่าต้องเดินทางไกลครับ เรียบร้อยครับไปต่อเลย เรามาถึงป่ายางแห่งหนึ่งครับพี่น้อง ก็ว่าจะแวะลองหาดูเห็ดดูครับแล้วก็ดูผึ้งหลวงด้วยครับ แต่ต้นยางยังน้อยอยู่ครับคือจะไม่มีแล้วผึ้งหลวงนี่แต่ก็จะลองดูเห็ดแหละครับพันไก่นู่น เดินดุมๆอย่างรวดเร็วเข้าไปนู่นครับ หาดูเห็ดคนครับผมเผื่อเจอจากฝูงเนาะ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวจะเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวถ่ายดูครับผม เดินเลยมาป่ายางอีกป่าหนึ่งครับพี่น้อง หาดูผึ้งหลวงครับ นู่นครับป่าในยาว ไปนู่นเลยครับผม โอ้ช่วงนี้บ้านผมก็ฝนลงเชิงดี นะครับความชื้นก็มีเห็ดโคนก็ไม่แน่ครับอาจจะมีเห็ดโคนงอกในป่ายางครับผม แล้วก็มันสำปะหลังก็งอกงามดีครับ ได้ฝน ได้น้ำดีอย่างงี้ เอาละครับ เดี๋ยวถ้ามีช็อตเด็ดๆเดี๋ยวถ่ายดูกับผมเผื่อมีนะ <laughs> ซึ่งเป็นการหาเนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่เป็นการมาดูไปก่อนมันก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรครับ นี่ก็บุกป่ามันมาครับ เผื่อเจอต่อเจอผึ่งเจออะไรเอาหมดนะครับผม เอาละ นู่นพันไก่ครับผม เดินหากันสักครู่ครับผมครับ ก็ไม่เห็นนายเลยพี่น้อง ใหญ่ไม้ครับผมไปต่อ <laughs> กำลังจะเข้าไปดูในป่ายูคาครับพี่น้องพานไก่ลวงนาเข้าไปแล้วครับ ก็เป็นป่ายูคาขนาดใหญ่เลยครับ ก็แถวนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมไม่เคยมาเลยนะครับผมกับพานไก่ไม่เคยมาเลยครับ ค่อนข้างมาไกลครับวันนี้ ถือว่าบุกเข้ามาดงไกลเลยครับ เกือบถึงบ้านน้องไม้ไผ่ครับผมครับ ไม่เคยมาเลยครับตั้งแต่มาอยู่นี่เป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูมิ้มไปด้วยครับผม เผื่อเจอมิ้มอีกครับจะกลังนะครับ หาหมูกันกัน <laughs> อืมไม่เห็นครับ มิมก็หายากครับเข้ามาลึกๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มิมชอบอยู่เลาะบ้านครับ พานไก่ลวงนามานานแล้วครับจักไปถึงไหนแล้วนี่ พานไก่ จะไปไกลอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าลวงนาผมมา สิบกว่านาทีเลยเพราะว่าผมมัวแต่แวะดูอยู่ทางฝั่งนู้นของของป่าอยู่คาอยู่ พานไก่มาอีกฝากหนึ่งครับ เอาละเดี๋ยวลองเดินดูครับเผื่อ เผื่อเจอตอเนาะตอมันชอบอยู่ในป่ายูคาอย่างนี้ครับ หรือไม่ก็มิมครับผม หรือไม่ก็ผึ่งหลวงแล้วครับมีต้นไม้แทรกอยู่ด้วยแบบนี้ ครับเผื่อฟุกเผื่อฟุกโอเค ถ้ามีช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายดูครับ เออพี่น้องเอ้ยสวนทางกันแล้วผมเข้ามาในป่ายูคาพานไก่ออกไปแล้วดิน่ะใช่ไหม
โอ้โทรหาตั้งสิบสายแล้ว
เอ้าคือไม่ได้ยินเสียง
โอ้
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวรีบออกไปโอเคแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผมมาเจอรังอะไรนี่เดี๋ยวพาดูครับ อู้รังอะไรสงสัยพลอยพันไก่มาดูกันเลยนี่ <laughs> ผมว่ารังนกกระปูดพี่น้อง อู้ยังสวยอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยได้เห็นใกล้ๆสักทีเดี๋ยวพาดูครับ รังนกกระปูดแท้ๆพี่น้อง มีปากทางเขาด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภายนอกก่อนเนาะดูภายนอกก่อนนี่ครับ โอ้สารด้วยยาใบไม้ครับผมครับ โอ้สงสัยพานไก่มาดูกันแล้วนี่รอยเหยียบยาลูๆอยู่นี่พี่น้อง นี่นี่ภายนอกภายนอกครับผม ดูภายนอกก่อนครับเป็นเหมือนรังนกกิ่งโครงครับ มีไข่ไหมเนาะ มีพันไก่ เอาไปแล้วนี่ <laughs> ไหนนี่ขอดูในรังหน่อย น่าจะเป็นรังนกกระปูดแหละครับ อืมยายังสดๆอยู่เลยพี่น้องจะไข่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เห็น อู้มีไข่จริงด้วยว้าว โอ้ พี่น้องไข่กี่ไข่สี่ไข่ โอ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง ไข่นกกระปูดแน่ๆเลยครับรังนกกระปูดแหละนะครับ โอ้โห เดี๋ยวพี่น้องเห็นชัดเนาะเห็นชัดเนาะ ตื่นเต้นครับไม่เคยเห็นครับผมธรรมชาติอันสวยงามครับผมครับ รังนกกระปูดแน่นอนเลยครับ โอ้ผมขอถ่ายภาพไว้จังหน่อยกันเด้อ โอ้เอาเด้อพี่น้องดูเอาดูเอานี่นี่ทางปากทางเขามันครับ เนี่ยมันคงบินมาจับตรงนี้ปุ๊บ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 แล้วก็กระโดดเขายับเลยครับ โอ้มีไข่สีไข่ครับพี่น้อง โอ้โห รังนกกระปูดครับ หรือจะเป็นนกอื่นครับพี่น้องแต่ผมว่านกกระปูดนะ โอเคครับเดี๋ยวผมโทรหาพรานไก่แป๊บนึงเดี๋ยวจะคลาดกันครับ นี่พี่น้องรังนกกระปูดอยู่ต่ำๆเลยครับ เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆนะพี่น้องคล้ายๆก็ว่าที่จริงก็เคยเห็นรังมันอยู่บนกอไผ่สูงๆนะครับแต่ก็ไม่เคยแบบขึ้นไปดูได้นะเพราะว่ามันชอบทำอยู่ ในพุ่มใหญ่แบบรกๆขึ้นไม่ถึงอ่ะขึ้นถึงยากอ่ะแต่นี่มันอยู่แบบเนี่ยพี่น้องระดับ ระดับนี่เองนะครับ อยู่กับต้นยูคาครับเนี่ย แล้วก็ทำให้ผมสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ยืนหัวเข้าไปดูเห็นไข่ได้ชัดๆเลยครับผมครับ โอ้ครับผมครับไข่สีไข่ครับผมครับ เอาละเดี๋ยวรีบออกไปหาพานไก่ดีกว่าครับผมพันเดี๋ยวพานไก่รอนานครับ สวยๆชอบชอบกับธรรมชาติสวยงามดีครับผมไม่ทำลายครับผมลืมบอกพี่น้องไปว่าเรา <laughs> เราจะไม่ทำลายมันนะครับ ออกไปดีกว่าครับผม นี่นะพี่น้องร้อยยาลู่ๆไหมผมคิดว่าพานไก่มาไหมแต่โทรไปถามพานไก่แล้วก็ ไม่ใช่ครับผมครับ พานไก่บอกว่าไม่เห็นครับผมครับสงสัยจะเป็นคนอื่นเนาะ อาจจะมาหาเห็ดครับผมเอาละพี่น้องรีบออกป่าครับผมฝนก็เริ่มมาแล้วครึมๆมาแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> พี่น้อง พานไก่พามาทางตันครับผม คิดว่าจะไปทะลุเส้นที่มาเมื่อเช้าได้ครับ <laughs> ทางตัน <laughs> เอ้นี่แหละครับเออเมื่อเช้านี่ผมที่ผมมาก็พานไก่กันนะต้นสะเดาสามต้นนะครับมันเป็นทางครับเนี่ยคิดว่าจะทะลุได้ครับยังว่าอะไรครับไม่เคยมานะ เจอทางตันพี่น้องเอ้ยต้องกลับทางเก่าไกลเลยทีนี้ ฝนก็จิตโต๊ะครับนุ่นฝนมาเลย พากันหนีฝนครับ กะว่าจะกลับทางลัดเลยไปทะลุออกทางเก่ามาเช้าแล้วก็จะได้ไกลกว่าเดิม <laughs> ทางตันทางตัน เป็นไงพี่ปานไก่ลองไปทางซ้ายนี่ เอาตันอีกแล้วนั่น ตันไหม เอาไม่ตันเอาไปต่อ <laughs> ครับรถลุยดงครับผมครับดงบ้านผมเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นทางลัดเลาะไปตาม ที่แปลงต่างๆครับผมโอ้ดูฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย จะไปได้อีกไปดูนี่ โอ้ยขอฝนครับ อ๋อตันอีกแล้ว <laughs> หรือไงน่ะโอ้นั่นนกกระปูดโอ้ตันจริง โอ้ยเอาแล้วเรากลับทางเก่าเถอะไม่ต้องสรรหาทางใหม่ เอ๊ะ มันเหลืออีกนิดเดียวนะน้อยน่ะจะถึงกันนี่น่ะ ไม่ถึงไงพี่น้อง เอาละ กลับทางเก่าแล้วครับผม โอ้เดี๋ยวต้องหมุน อันนี้ฝน มุ่งหน้ากลับบ้านกันแล้วครับพี่น้องนี่ฝนครับผม <laughs> พี่น้องพานไก่เดินทรายดูดแล้วนั่น เราจะไปดูต้นใหญ่นี่ครับโอ้โห ต้นมันใหญ่ดีครับผมไปไหนล่ะ โอ้ไป รอยดินมันยุบครับอ๋อผมจะลองไปทางนี้ ยังไงจอดตรงนั้นนี่ อือคือจะดินทรายดูดหมดแล้วครับนี่ จอดไว้นี่แล้วพี่น้องไปไม่ได้หรอก ก็ใหญ่อย่างงี้มีสักลังเถอะนะ หาเฮ็ดแล้วนี่ ปาดมันก็คือใหญ่ดีแทะป่านี่ สูงดีแทะ มันพันไอเก้าศูนย์นี่ ปาดสูง ท่วมหัวสุดยื้อเลยพี่น้อง ไม่ถึงเลยนะ อ๋อสุดยื้อผมผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแสดงว่าไอ้เจ้าเนี่ย เอาเป็นว่าสองเมตรกว่า อ๋อ สูงมากครับ อ๋อพี่น้องก็ยังใหญ่เป็นร้อยปีมั้งนี่ พามาดูเถาวัลย์บันไดลิงครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องมันเป็นยักษ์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 เงี้ยน่ะ เหมือนบันไดครับ นี่ไงมันใช่บันไดลิงไหมเนาะพี่น้อง <laughs> ไม่แน่ใจเด้อถ้าผิดขออภัยครับโอ้แต่ใหญ่ดีแท้ โอ้ ไม่ค่อยเคยเห็นนะเถาวัลย์นั่นนี่ปกติเคยเห็นแต่ในป่าดงดิบครับ ที่นี่ก็ยังมีอยู่ครับผมที่นี่ก็เคยเป็นป่าดงดิบมาก่อนครับผม ผึ้งใหญ่คือจะไม่เห็นดอกพี่น้อง เออแต่กิ่งด้านนี้ยังไม่ได้มองครับเดี๋ยวหลอดมาดู เห็นแต่รังนกกิ่งโค้งครับ ผึ้งใหญ่ไม่นามีครับผมครับ ดูอย่างอื่นพี่น้องเผื่อมีต่อรังต่อรังมิ้มครับผม ผ่านไก่กับไปอีกด้านนึงครับ ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยผ่านไก่เอ้ยฝนเชื่องมาเลยเด้ ไปเถอะเอง อยู่ใต้ต้นใหญ่ไม่ไม่ใหญ่อันตรายครับ เดี๋ยวชวนพานไก่ออกกลับออกไปกันครับผม พามาเดินในป่ามันสูงๆเมื่อกี้นี่พี่น้อง หาดูเห็ดหาดูมิ้มครับ ต้นมันใหญ่ๆอย่างงี้บางที มิ้มก็มาอยู่ด้วยครับเนี่ยสูงถ่วมหัวผมพี่น้องเอ้ย พันไก่บอกว่าพันเก้าศูนย์ครับผม มันสำปะหลังพันเก้าศูนย์ครับ จะจะใช่ไม่รู้ผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านมันสำปะหลังหรอกเด้อ แต่พันไก่แล้วเขาเคยทำไร่ทำสวนเขาอาจจะรู้ครับ ในบ้านผมนี่ไม่ค่อยได้ทำไร่ครับผม ทำแต่นาครับ <laughs> ไม่มีมิมสักอย่างเนาะ ทะลุป่าแล้วพี่น้อง เฮ็ดโคนก็ไม่มีแต่เดินง่ายดีครับ มาติดฝนอยู่กับพานไก่ก็กระท่อมในป่ายางนี่พี่น้อง <laughs> กลับบ้านบ่ทันครับผม ดีนะครับมีกระท่อมเก่าๆอยู่นึงครับผมอยู่ในสวนยางครับ
ขึ้นกะลาหัวได้อยู่
เออ <laughs> ยังไงดูดินหุ่นก็กินจนผุพังหึ่มซะอีก <laughs> โอ้ครับบรรยากาศครับผมครับ ลอยฝนเยอะครับพี่น้องปล่อยกลับบ้านครับ เขามาหาเฮ็ดแล้วครับแต่ก็ไม่ได้ครับผมลอยแต่เขาเก็บเอาไปก่อนแล้วยังว่าแหละมาซะจน บ่ายครับผมครับ เอาแล้วจะยุดง่ายไหมพันไก่เอ้ย นี่จะเล่นน้ำฝนเลยเรา
ออกที่ห้าเองออกห่างโมงเช้า
<laughs>
คนละห้าแล้ว
พี่น้องรอฝนหยุดครับ ฝนหยุดตกแล้วพี่น้องก็ออกมาได้แล้วครับจากป่ายาง <laughs> ก็จะกลับบ้านกันแล้วครับพี่น้องนี่วิ่งรถเข้าชุมชนแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้อะไรครับผมได้มิ้มรังเดียวเนาะ แต่ก็ได้หาครับได้หา <laughs> แต่ก็ยังหาไม่เจอครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าหามาหาใหม่ครับสักวันต้องเจอครับผมครับผึ้งหลวงนะครับ สำหรับผมและพานไก่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ